ฝ้ายจ๋าวันนี้เป็นไงบ้าง
กับซีรี
กับการเออเปิดเขาเรียกนะ
ส์
teaser
ตื่นเต้นค่ะ เพราะฝ้ายเองฝ้ายก็เพิ่งเห็น teaser วันนี้เป็นวันแรกเหมือนกันค่ะ
เออ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นดูแล้วก็เขินดี
เออมัน
เออ
feel moment แจก moment มากน้อยแค่ไหนคะกับซีรีส์เรื่องนี้
กับซีรีส์เรื่องนี้จริงๆแล้วมี moment แทบตลอดเลยนะคะ ด้วยความที่แบบตัวละครของฝ้ายเองคุณหนึ่งเนี่ยก็จะรักแต่ไม่รู้ว่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเผลอทำอะไรแบบน่ารักน่ารักออกไปอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบเราก็ไม่รู้ตัวเองว่าเอ้ยเรารักเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วน้องๆคนอื่นเป็นไงบ้างคะวันนี้ได้เห็น teaser
ก็เพิ่งเห็นพร้อมกันกับทุกคนเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆ มีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้โผล่ออกมานะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมค่ะ
เออ
ของไอก็พออยู่ในกองค่ะ ทุกคนเขาเก่งมากเลยมีช็อตหลายช็อตที่แบบเป็นแบบ killing shot เยอะมากเลยฝากติดตามด้วยนะคะ
เอออ่ะเรา
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพิ่งมาเห็นอ่าตัว teaser วันนี้ครั้งแรกเลย แล้วมาเห็นพร้อมๆกันแล้วมันเขินมัน เฮ้ยมันเป็น moment น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้รอติดตามนะคะ จะบอกว่าในหนังอะมันมีช็อตดีๆเยอะมากจริงอะหนังดีทั้งเรื่องเลย อยากให้รอติดตามแล้วก็รอชมค่ะ
กับพี่ฝ้ายค่ะแบบแนะนำน้องยังไงบ้างน้องเมื่อกี้บนเวทีคือดูตื่นเต้นมากสิ
เออ
น้องตื่นเต้นทุกครั้งที่เจอคนเยอะค่ะ แม้กระทั่งในกองบางทีก็ตื่นเต้น ถ้าจะต้องเข้าซีนสำคัญสำคัญก็ ก็อาจจะต้องให้น้องทำสมาธินิดนึงอะไรเงี้ยเป็นค่อนค่อนข้างที่จะแบบ concentrate กับตัวเองในในในการทำงานนั้นๆ ค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อกี้ก็ละลายพฤติกรรมความเครียดกันไป
ยังไง
ค่ะก็ก็มีให้กำลังใจค่ะจับมืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราก็จะ skinship กันอยู่แล้วในการกอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลายความกังวล
ฝ้ายที่ถามอันนี้คือเราถ่ายจบไปแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้จบแล้ว
ใกล้เต็มทีมากๆแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างพอได้มาลงแบบว่าเต็มตัว
โอ้ยหนักมากนะคะสำหรับฝ้ายหนักมากๆแต่ว่าก็ก็เชื่อว่าทั้งบททั้งผู้กำกับทั้งผู้จัดทุกคนคือส่งให้ให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยมันมันมันไปได้ถึงมากๆค่ะในในในเรื่องราวของความรักที่เป็นเพศเดียวกันแล้วฝ้ายก็รู้สึกว่าในตัวละครของตัวละครทุกตัวเลยมีเหตุผลแล้วก็มีความรู้สึกนึกคิดอะไรก็แล้วแต่ที่ที่อยู่ในภาคปัจจุบันเนี่ยค่ะมันจะสื่อออกมาจากตัวละครนั้นๆได้ดีมากๆค่ะ
เออ ฝ้ายเองกดดันไหมเพราะว่าแบบว่ากลัวว่าแฟนละครจะจำภาพที่เราแบบว่าเฮ้ยเราเล่นเป็นตัวร้ายเราเล่นเป็นอะไรอย่างงี้คือจะต้องมีพระเอกตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆฝ้ายไม่กลัวแฟนๆติดภาพนะคะเพราะด้วยแฟนๆหลายๆคนก็ติดตามฝ้ายในใน part ปัจจุบันของฝ้ายอยู่แล้วที่ไม่ใช่ในละครก็น่าจะพอทราบดีว่าฝ้ายเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ ก็เลยแบบเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็น่าจะน่าจะมีกำลังใจทุกตอนนี้ก็ยังมีกำลังใจจากในแฟนๆที่ให้มาอะไรเงี้ยรอติดตามก็เยอะมากๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็ฝ้ายก็ทำเต็มที่จริงๆ ทุกคนก็ทำเต็มที่
ติดใจเลยไหม
จน อะไรนะคะ
ติดใจเลยไหม
ติดใจค่ะ ต้องวอนผู้จัดนะคะ ต้องวอนผู้จัดนะคะ
ตอนนี้ซีรีส์ยูริมันมีเยอะมากๆเลยเรื่องนี้มันแบบแตกต่างกับเรื่องอื่นยังไงอะ
เรื่องนี้แตกต่างตรงที่ว่าเรื่องอื่นไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าเรื่องของเรา คือแตกต่างตรงที่ว่าเรามีมีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนมากกว่านั้น แล้วก็สื่อออกมาในทางด้านเขาเรียกว่าศิลปะทางอารมณ์อะค่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็แล้วก็เขาเรียกว่าโชว์ในด้านของมุมทั้งดีและไม่ดีของแต่ละคนออกมาได้ได้ลงตัวมากๆค่ะ เรื่องนี้ฝ้ายคิดว่าสามารถทำให้ให้เรื่องเนี้ยมันด้วยความที่เป็นแบบแกปอายุห่างกันเยอะ แต่ว่าความรักมันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแบบ ในการที่คนหนึ่งอายุมากกว่าคนหนึ่งอายุน้อยกว่า แค่มันถูกที่ถูกทางถูกต้องถูกเวลาแค่นั้นเองค่ะ มันก็ก็ฝ่าฟันในความรักครั้งนี้มันจะเป็นไปได้ไหมมันจะมันจะมีเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไรภาษีสังคม ภาษีสังคมที่มองเข้ามา แต่ว่าเรื่องเนี้ยฝ้ายว่าผ่านไปได้ เพราะว่าเราได้มีการปรับแก้มากๆ แล้วก็ทำให้มันลงตัวมากๆ smooth มากๆ ละมุนมากๆ แล้วมันก็เขินมากๆด้วย <laughs> อยากให้ทุกคนลองติดตามค่ะ
ขนาดพี่ฟ้ายังเขินเลยแล้วน้อง
โอ้แล้วน้องโยโกะเป็นไงบ้างลูกเออ
เออเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการแสดง
ก็อ่าหลายๆซีนที่หนูรู้สึกว่าเป็นซีนอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะก็พี่ฝ้ายช่วยส่งให้หนูแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่าทุกๆครั้งเพราะว่าคนเล่นกับของเราเขาส่งแบบรับส่งกันได้ดีอะค่ะแต่ว่าส่วนฉากเขินก็คือไม่ได้แสดงค่ะเขินจริง <chuckles>
มันเขินจริงๆนะแบบด้วยความที่เราไม่เคยเล่นกับที่เป็นหญิงหญิงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อันเนี้ยคือเรื่องแรกของฝ้าย ต่อให้ภายนอกจะเคยแบบคบผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอมันอยู่ในเรื่องจริงๆแล้วมีคนจับจ้องหรือว่ามีกล้องที่ตั้งอยู่ตรงหน้าจะให้มานั่งจูบกันนี่ฝ้ายแบบเอ้ยมันเขินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะออกมาในในแบบมุมน่ารักน่ารักเพราะน้องเองน้องก็ทั้งชีวิตจริงแล้วก็ในละคร ก็คือเป็นเป็นครั้งแรกที่ที่มีแบบ first kiss กับผู้หญิง
แล้วมันเลเวลมันไปถึงขั้นไหน เอ็น ซี ของเรื่อง
อะไรนะคะ
เอ็น ซี ของเรื่อง love scene
สี่
ไป
love scene ของเรื่องนี้ มันจะออกแนวแบบ โรแมนติกน่ารักน่ารักมากกว่าที่จะแบบดุเดือดเลือดพล่านไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
ก็กุบกิบ
ทุกอย่างมันจะออกมาจากความรักด้วยความที่เราเนื้อเรื่องเนี่ยมันทำให้เราต้องแบบกว่าจะผ่านด่านแต่ละด่านทั้งความคิดของตัวเองทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนทั้งสังคมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาที่เราได้เจอกันเนี่ยมันมันมันกอดกันแบบมันอุ่นใจมันก็เลยสื่อออกมาในในในความละมุนนั้นมากกว่า
สำหรับน้องๆทั้งสองอีกคู่หนึ่งเป็นไงบ้างลูก
คู่หนึ่งล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกทุกครั้งเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของซ่านะคะ ในการเล่นซีรีส์หรือว่าเล่นละครในทุกอย่างใหม่หมดเลย แล้วพี่ๆในกองคือเก่งมากแล้วซ่ารู้สึกโชคดีที่แบบมีพี่ๆคอยแนะนำคอยสอนในในเรื่องการแสดงหรือว่าในในการเข้ากองการปรับตัวนู่นนี่นะคะ ก็ดีใจที่แบบมีพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะคอยคอยแนะนำซ่าเองก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆในในในด้านนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอย่าลืมติดตามผลงานแรกด้วยนะคะ ค่ะฉันตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากค่ะ
ของไอก็รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่อ่าแหวกแนวในในเชิงยูรินิดหน่อยหมายถึงว่าเนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็แบบน่าติดตามมากๆเลยเหมือนทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆของแต่ละคนเลยอะค่ะแล้วก็เอาใจช่วยกันหน่อยนะคะว่าคุณหนึ่งกับอาหนึ่งจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ยังไง
จริงค่ะ
ใช่ไหม
จริงๆแล้วคุณหนึ่งก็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 มีความรักเหมือนคนปกติทั่วไปล่ะค่ะแต่ด้วยด้วยหนึ่งเลยอย่างที่บอกอะครอบครัวสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณหนึ่งเป็นคนแบบเนี้ยทำให้เปิดใจกับใครยากก็เลยอยากให้ไปดูในอุปสรรคความรักของคุณหนึ่งกับอาหนึ่งว่าเอ๊ะมันจะเปิดใจไปถึงขั้นไหน
น่าตื่นเต้นนะ
ใกล้จะ on air แล้วด้วยค่ะให้ฝาก
จะ happy ending หรือเปล่านะ
อ่า
อะไรนะคะ
ใกล้แล้วให้ฝาก
ฝากหน่อย
ค่ะก็สองมีนานี้นะคะฝากทุกคนติดตาม Blank the Series นะคะเติมความว่ารักลงในช่องว่างฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยช่วยติดตามด้วยนะคะพวกเราเต็มที่กันมากๆจริงๆค่ะ
ใช่
แน่นอน
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะ